มีอาการบาดเจ็บแต่อยากรักษาความฟิตควรทำยังไง คำถามนี้เจอบ่อยมากนะครับทำคลิปไปหลายเคสแล้ว แต่อันนี้ผมอยากพูดอีกทีหนึ่งก็คือ ถ้ามีอาการบาดเจ็บอย่างแรกเลยนะครับ ไปหาหมอก่อนเลยครับ ไม่ได้กวนตีนนะอันนี้ <laughs> ไปหาหมอก่อนเลยครับเพราะว่าถ้าเราไปถามกับคนที่เคยเจ็บเหมือนกัน เขาจะตอบได้แค่อ๋อเคยทำอะไรเอามาเป็นแนวทางได้ แต่ถ้าไปหาหมอ คุณหมอจะตรวจละเอียด แล้วจะได้เจอว่าเป็นอะไรแล้วรักษายังไง คุณหมอจะแนะนำมามียาที่ตรงจะให้หายได้เร็วขึ้น เร็วขึ้นมากๆเลยนะ ถ้าบางอาการไม่หาหมอคิดเองเดาเองซื้อยากินเองหายสามเดือน แต่ถ้าไปหาคุณหมอหายได้ภายในหนึ่งเดือนอย่างเงี้ยก็ควรไปหาหมอกันเลยอ่ะสองเมื่อรู้อาการเจ็บเรียบร้อยแล้วทีนี้จะง่ายๆเลย จะรักษาความฟิตไงถ้าท่านยังเดินได้ ปวดข้อเท้าปวดเข่าแต่ สามสี่วันรักษาให้หายก่อนนะครับอย่าฝืนมันแค่หนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ความฟิตไม่หายไปเยอะอย่าคิดไปเองมีผลงานวิจัยออกมาชัดเจนแล้วความฟิตไม่ได้ตกลงไปมากมายหายไปแค่นิดเดียวแต่ความรู้สึกเราแค่รู้สึกว่าโอ้ไม่ได้ออกไม่ได้ซ้อมเลย เลยรู้สึกว่าไม่ฟิตไม่จริงนะครับมันลดลงไปไม่มากประมาณไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำก็พักให้หายไปเลยแล้วข้อเท้าหายก็มาเดินหรือวิ่งจ็อกกิ้งช้าๆข้อเข่าหาย วิ่งไม่ได้ก็ปั่นจักรยานวิธีที่ผมเลือกใช้ในวัยอายุ สามสิบห้า สี่สิบตอนผมสามสิบห้าเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ผมก็เจ็บเข่าอย่างแรงเหมือนกันเพิ่งกลับมาเตะบอลผ่าตัดเสร็จผมก็เลือกจักรยานครับจักรยานเป็นการออกกำลังกายที่ไม่มีแรงกระแทกแล้วก็ เพลินใช้ว่าเพลินดีกว่าแป๊บเดียวชั่วโมงหนึ่งแป๊บเดียวชั่วโมงแต่จะรักษาความฟิตได้ยังไงถ้าท่านปั่นจักรยานได้หรือวิ่งได้ หรือว่ายน้ำได้ สบายเลยครับแต่ไม่ต้องวิ่งเร็วทำมันช้าๆทำให้แค่หัวใจมันเต้นแค่เหนื่อยพอหอบพอหอบหอบทำวันละครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งรักษาความฟิตไว้เพราะว่านี่คือพื้นฐานของ การออกกำลังกาย ทุกชนิดเลยที่ต้องใช้ความเหนื่อยหรือใช้หัวใจนั่นแหละที่ต้องให้ออกซิเจนเข้าไป เป็นพลังในการเผาก็รักษาโซนสองไว้เช่นผมสมมุติให้เห็นภาพนะครับเช่นสมมติตอนที่ท่านยังแข็งแรงฟิตฟิต ความความฟิตเท่านี้สิบ เมื่อท่านไม่ฟิตแล้วสังเกตนักกีฬา โรนัลโด ลูนี่ล่าสุดก็มีรุ่นลูนี่อ้วนฉุเลยเพราะเขา ยังกินเท่าเดิมแต่ไม่ได้ออกมาซ้อมเหมือนเดิมทำให้ร่างกายเขา อ้วนแล้วก็ความฟิตเขาก็หายไปด้วยอย่างนั้นแหละครับดังนั้นถ้าเราไม่อยากเป็นอย่างนั้น ยังรักษาอาการบาดเจ็บอยู่เช่นเจ็บห้าเดือนหกเดือนหรือผ่าเข่ามาต้องรักษาต้องอยู่ปีหนึ่งหายทุกอย่างเสร็จออกกำลังกายเบาๆอยู่ในโซนสองลองไปศึกษาโซนสองผมพูดไปแล้วเหนื่อยหอบแค่พอร้องเพลงได้นั่นโซนสองอย่าเบาไปอย่าหนักไปโซนสองโซนสามได้รักษาความฟิตไว้มันคือพื้นฐานเมื่อคุณ เหนื่อยละมีความฟิตระดับสิบคุณพักเป็นปีหนึ่งมันลดหายหมด แต่คุณยัง รักษานี้ไว้รักษาโซน หัวใจให้อยู่ให้หัวใจหลอดเลือดกล้ามเนื้อมันยังพอได้เดินได้วิ่งได้ปั่นจักรยานบ้างมันก็อยู่ตรงนี้มันไม่ตกลงไปถึงต่ำสุดเหมือนคนทั่วไปนี่เรายังมีพื้นฐานอยู่ทีนี้เมื่อเราจะฟื้นฟูร่างกายตัวเองกลับมามันจะใช้เวลาน้อยกว่าอย่างนี้ครับดูนะครับอันนี้คือเราไม่ออกอะไรเลยมันจะขึ้นไปอย่างนี้ ถ้าเราทำเหมือนกันนะมันจะขึ้นไปอย่างนี้ อ่าความฟิตสูงสุดอันนี้มันจะมาถึงเร็วกว่าเข้าใจไหมครับก็คือออกกำลังกายโซนสองรักษามันไว้รักษามันไว้อย่าไปฝืนอย่าไปรีบมันให้ความให้อาการบาดเจ็บมันหายก่อนรักษาความฟิตนี้ไว้ให้แค่นี้ แต่ถ้าปั่นไม่ได้วิ่งไม่ได้เดินไม่ได้เจ็บข้อเท้า หรือผ่าตัดข้อเท้ามา ต้องพักเป็นปีก็อย่างที่บอกแต่ถ้าไม่ได้เลยคือแบบ ไม่ได้เลยก็มีอย่างเดียวคือเล่นน้ำว่ายน้ำไม่งั้นก็ออกกำลังกายช่วงบนให้มันเหนื่อย เช่นขาไม่กระแทกก็มันจะมีเครื่องเล่นที่ ดึงเชือกอย่างนี้ไอ้ที่เป็นสลิงอะไรเงี้ยท่านก็ใช้แค่ น้ำหนักเบาๆเลยเบาๆเลยให้แค่ ให้ใครเราได้ขยับตัวเร็วๆลองท่านลองทำอย่างนี้ดูทุกคนลองทำอย่างนี้ดู อย่างนี้ทำเร็วๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ หอบครับเหนื่อยครับได้ครับ หรือว่า ทำอะไรหมุนแขนหมุนอะไรใช้ช่วงบนถ้าช่วงล่างใช้ไม่ได้บาดเจ็บแรงทำอย่างนี้ให้หัวใจมันหอบวันละสิบห้ายี่สิบดีกว่าไม่ทำเลย อ่าก็ประมาณนี้นะครับก็สรุปคือรักษาความฟิตไว้อยู่ในโซนสองไว้เพราะเป็นพื้นฐานของทุกกีฬาครับเพราะว่าถ้าพื้นฐานแน่น มันเหมือนพีระมิดพื้นฐานเราดี ยอดพีระมิดเราจะสูงถ้าพื้นฐานเราแคบแค่นี้ยอดพีระมิดเราก็จะอยู่แค่นี้ ดังนั้นความพื้นฐานเนี่ยความรักษาความฟิตเนี่ยสำคัญที่สุดที่สุดเลยเพราะมันคือพื้นฐานของทุกชนิดกีฬาก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าบาดเจ็บก็ ทำตามนะครับ